เทวดารูปภพ เทวดารูปภพลำดับที่หนึ่งพรหมกายิกา พรหมกายิกาคือกลุ่มของเทวดาที่อยู่ในชั้นรูปพรหมรูปาวจรภูมิ ซึ่งถือเป็นพรหมชั้นล่างสุด อยู่เหนือชั้นดาวดึงส์ในกามภพ เป็นภพภูมิที่เกิดจากฌานสมาบัติ เป็นกลุ่มพรหมที่สถิตอยู่ในปฐมฌานภูมิ คือระดับการเข้าถึงฌานที่หนึ่ง พรหมในชั้นนี้ไม่มีความรู้สึกทางเพศ ไม่ต้องมีกามคุณ ไม่ต้องบริโภคอาหารเหมือนสัตว์โลกทั่วไป แต่อิ่มเอิบด้วยปิติ ใช้เพียงฌานสมาบัติเป็นอาหาร และสุขจากฌานเป็นอาหารหล่อเลี้ยงร่างกาย ยังคงมีร่างกายที่ประกอบด้วยรูปธรรมที่ละเอียดอ่อน ต่างจากสวรรค์ชั้นกามาพจร ซึ่งยังมีความสุขทางประสาทสัมผัส พรหมกายิกามีอายุประมาณ1 กัป พรหมกายิกาแบ่งออกเป็น3ชั้นดังนี้ 1. พรหมปาริสัชชา คือพรหมชั้นล่างสุดเป็นบริวารของท้าวมหาพรหม โดยเป็นพรหมที่เคยเจริญสมถกรรมฐาน ได้ปฐมฌานขั้นสามัญ ปริตตะ ทำให้ได้เสวยสุขอันประณีต และมีอายุยาวนานมาก 2. พรหมปุโรหิตาภูมิ คือพรหมชั้นที่สองในพรหมโลก เป็นพระพรหมที่ทำหน้าที่เป็นปุโรหิต หรืออาจารย์ใหญ่ของท้าวมหาพรหม มีอายุยืนยาวนานกว่าพรหมโลกชั้นแรก มีรัศมีและรูปกายที่งดงามยิ่งขึ้น และล้วนเคยบำเพ็ญสมถกรรมฐาน จนได้ปฐมฌานขั้นกลาง 3. มหาพรหม พรหมผู้เป็นใหญ่ที่สุดในชั้นปฐมฌานภูมิ ผู้ที่จะเกิดเป็นพรหมกายิกา ต้องเป็นผู้ที่เคยเจริญภาวนากรรม บำเพ็ญสมถกรรมฐาน จนได้บรรลุปฐมฌาน เมื่อเสียชีวิตลงจึงได้มาอุบัติในภพภูมินี้ พรหมกายิกาในชั้นนี้ เมื่อหมดอายุขัยแล้ว ยังมีโอกาสไปเกิดในนรก กำเนิดดิรัจฉาน หรือเปรตวิสัยได้อีกตามกรรมที่เหลืออยู่ ส่วนพระอริยสาวกที่ไปเกิดในชั้นนี้ จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก และจะปรินิพพานในภพพรหมนั้นๆ คลิปหน้าจะกล่าวถึงเทวดารูปภพชั้นที่สองคือชั้นอาภัสราพรหม ฝากกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ